สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราก็มีแบรนด์ใหม่นะครับมานำเสนอนะครับ เป็นแบรนด์สายกีตาร์ GalliStrings Made in Italy นะครับผมเป็นแบรนด์สายกีตาร์ที่นิยามว่าไพเราะนะครับ แบรนด์นี้ก็จริงๆแล้วเขามีสายทุกประเภทเลยนะ แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกของเรานะครับ เราก็จะนำเป็นสายกีตาร์โปร่งมาให้ดูก่อน เป็น สอง รุ่นนะครับ เป็นรุ่น แปดสิบ ยี่สิบ กับรุ่น Phospher Bronze ก่อนอื่นนะครับก็เดี๋ยวจะมาทำความรู้จักกับแบรนด์ GalliStrings กันก่อนครับผม
ก็แบรนด์ GalliStrings เนี่ยนะครับ เป็นแบรนด์จากอิตาลี ซึ่งกำเนิดในปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ จากคุณโทมัสโซ เกลลี่นะครับผม ก็เป็นผู้บุกเบิกในการทำสายกีตาร์ GalliStrings ตัวเนี้ยตั้งแต่ปี หนึ่งแปดเก้าศูนย์ เลย จน
อืม
เรื่อยมาจนถึงปีสัก สองพัน อย่างเงี้ย เริ่มกำเนิดเป็นพวกสายเบสไนลอน เป็นแบบคริสตัลไนลอน เป็น black nylon อะไรทำนองเนี้ยครับ
จริงๆสายไนลอนของเขาเนี่ยก็จะมีความพิเศษอยู่ใช่ไหมฮะ
ก็จะมีความพิเศษตรงที่เป็นสายไนลอน มันจะมีทั้งเบสไนลอน กีตาร์ไนลอน หรือไม่ก็กีตาร์คลาสสิกไนลอน ก็มี ม
เออีก็คือ
หมดเลย
แบบสายเอ็นสายเอ็นที่แบบพวกกีตาร์คลาสสิกใช้นะเอามาใส่ในเบส
ใช่ครับ
เบสไฟฟ้า
เท่าที่ดูมามันจะเป็นเหมือนสายเหล็กแล้วหุ้มด้วยไนลอนอีกทีหนึ่งประมาณนี้
อ่าโทนเสียงก็จะแบบ
จะเป็นเหมือนกีตาร์คลาสสิกแหละ แต่ว่ามันจะไม่ออกเป็นโทนเหล็ก
อ่า
จะออกเป็นแบบเสียง เอ็น เอ็น หน่อย
เขาก็พัฒนาเรื่องสายมาตลอดไหมมีอะไรแปลกๆใหม่ๆมาตลอด
ใช่ครับ
จนถึง สองพันสิบห้า
ก็เริ่มเป็นกีตาร์ไฟฟ้า เป็นรุ่น อาร์ เอส กับ เอ็ม เอส
โอเคอ่ะสองรุ่นนี้นะครับผมก็มีความต่างไงกันบ้างเริ่มจาก แปดสิบ ยี่สิบ ก่อนเลย
ของผมก็จะมีรุ่น อาร์ เอ นะครับ มีตั้งแต่เบอร์ สิบ ถึง สิบสอง เลย ก็ไล่ไป สิบ สิบเอ็ด สิบสอง แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือจะมีธาตุทองแดง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ดีบุกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอไอ้สองท่านเนี่ยผสมกันน่ะ
อืม
มันจะได้กันเป็นทองเหลืองนะครับ ประมาณนี้เสียงโทนเสียงของไอ้เจ้า
อืม
แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยจะได้ความ bright ความสว่างของเนื้อเสียงกีตาร์มากขึ้นนะครับ
ส่วนของผมนะครับก็จะเป็นรุ่น แอล เอส สิบ สิบเอ็ด สิบสอง นะครับ มีทั้งหมด สาม เบอร์ แล้วรุ่นนี้ก็จะทำจากทองแดง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ดีบุก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม วัสดุหลักก็จะเป็นทองแดง ผสมกันแล้วก็จะออกมาเป็นทองแดงนะครับผม ซองสีเหลือง ทองแดง ซองสีแดง
สองสิบ
ทองเหลือง
โอเค เดี๋ยวผมจะแกะรุ่น อาร์ เอ สิบสองห้าสี่ ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น แปดสิบ ยี่สิบ นะครับผมจะเป็นสายทองเหลืองนะครับ ก็ลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ ลักษณะเป็นอย่างนี้ครับ
ห่อด้วยพลาสติก แล้วก็มีกระดาษแยกเป็นเบอร์เบอร์อีก อ่ะ ข้างใน น่าจะเคยลองลองผ่านๆกันมาแล้วว่า แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยเสียงเขาจะออกมาแบบโน้ตชัดใสกังวานนะครับผมแล้วก็ของทางผมเนี่ย Phosphor เนี่ยก็จะออกทางนุ่ม
ลึก
นุ่มลึกเออเดี๋ยวเราจะลองให้ดูเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็เดี๋ยวจะลองให้ดูเป็น strum แล้วก็ picking นะครับผม โดยการดีดด้วย pick อะไรทำนองนี้อาจจะมีนิ้วผสมบ้างเล็กน้อยนะครับ
ก็ใช้เป็นกีตาร์แบบรุ่นเดียวกันเลยนะ สเปคไม้เดียวกันเลย
ใช่ครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผม
โอเคครับสรุปแล้วเสียงเนี่ย
อย่างแรกที่ผมรู้สึกเลยคือสายนิ่มมาก สัมผัสลื่น ตั้งแต่ที่เคยจับสายมาเนี่ยนิ่มที่สุดแล้ว
ของ แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยจะมีความ bright ความสว่างของเสียงมากกว่านะครับในการ strum คอร์ดเนี่ยเสียงของหัวโน้ตมันชัดเจนมากเวลาเรา strum คอร์ดกันไปตั้งแต่สายเบสจนถึงสายหนึ่งนะครับเสียงก็จะมีความอุ่นใสประมาณนั้นนะครับผมส่วนเวลา picking เนี่ยจะได้ความคมของหัวโน้ตชัดเจนมากขึ้นแล้วก็เบสเนี่ยยังคงอยู่เหมือนเรา strum คอร์ดเลยแล้วก็ความหนาของเบสเนี่ยก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมส่วนเวลาเกาก็จะได้ความเคลียร์ของโน้ตมากขึ้นประมาณนั้นนะครับผมความใสก็ใสเหมือนตอน strum คอร์ดเลย
สรุปแล้วโทนโดยรวมน่าจะแบบไปในทางสว่างใส
ใช่ครับ
อ่ะ ถามเลยดีกว่าว่าอันนี้เหมาะกับใคร แปดสิบยี่สิบ
เหมาะกับคนที่ชอบเล่นความเคลียร์เคลียร์ของเสียงกีตาร์ครับผมเสียงมันจะค่อนข้างไปทาง bright สะอาดสะอาดเลยซึ่งเวลาเราตีคอร์ดหรือ strum คอร์ดเนี่ยเสียงมันได้ความแบบใสหนาแล้วก็โน้ตมันจะเคลียร์ตีกันแล้วมันเสียงมันจะไม่เละอะไรประมาณนี้ครับส่วน
อืม
dynamic เวลาเราเล่นเนี่ยตามน้ำหนักมือเลยมันจะยังคงโทนเหมือนเดิมโน้ตจะไม่แตกพร่า
ต่อมาที่ตัวนี้เป็นไงบ้างครับผม ที่รุ่น Phospher Bronze
ส่วนตัว Phosphor เนี่ยจะได้ความหนาอุ่นของเสียงจากทองแดงนะครับจะมีความหนาอุ่นและพุ่งในเวลา strum คอร์ดส่วนเวลา picking เนี่ยจะได้ความคมและเคลียร์ของโน้ตนะครับผมส่วนเวลาเกาเนี่ยจะได้ความอุ่นจากเบสนะครับผมเพราะว่ามันเป็นทองแดงส่วนเวลาเราเกาเนี่ยไอช่วงสายหนึ่งถึงสายสามเนี่ยจะได้ความเคลียร์เหมือนกัน
ก็สรุปว่าโทนเสียงก็ค่อนข้างต่างกันพอสมควร
ใช่ครับ
อ่ะ อย่างรุ่นนี้เนี่ยเหมาะกับใครครับผม
เหมาะคนที่ชอบเล่นสไตล์แบบ finger อุ่นๆหนาๆอะไรเงี้ยครับ
อ่า
คุมโทนหน่อยส่วน
แนวหวานๆเพราะๆเล่นคนเดียว
ใช่ส่วน แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยเหมาะคนที่ชอบแนว strum คอร์ดตีคอร์ดร้องเพลงเลยครับผมเพราะว่าเสียงมันค่อนข้าง bright และ clear มาก
ก็ทั้งสองตัวนี้นะครับ ก็เป็นวัสดุเดียวกันนะ เพียงแต่อัตราส่วนไม่เท่ากันเฉยๆ อย่างอันนี้เป็น แปดสิบ ยี่สิบ ทองเหลือง ส่วนอันนี้ เก้าสิบ สิบ เป็นทองแดง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูสองตัวนี้ดีกว่า เพราะว่าตัวเลขมีความใกล้เคียงกัน จริงๆแล้วแบบเออมันต่างกันยังไงฮะ
อ่าเนื่องจากว่าไอตัว แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยมันเป็นรุ่นดั้งเดิมของในตระกูลสายกีตาร์ในยุคเก่านะครับซึ่งในปัจจุบันเนี่ยการพัฒนาสายกีตาร์มันมี
อืม
แปดสิบห้าทับสิบห้า แล้ว ก็คือถ้าเป็นเลขยิ่งเยอะอย่างเงี้ย
อืม
แปดสิบ ยี่สิบ เนี่ยก็คือยิ่งเลขยิ่งเยอะเสียงยิ่งอุ่นยิ่งหนาขึ้น ส่วนถ้าเลขยิ่งน้อยเสียงจะได้ความ bright และก็ความพุ่งของเสียงมากขึ้น หรือความกังวานของเสียงมากขึ้นนะครับ ก็อย่างเช่น D'Addario มี แปดสิบห้าทับสิบห้า อันนี้ก็จะได้ความดังของเสียงมากขึ้น
อืม เขาเขียนไว้เลยนะว่า full bright tone จริงๆก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ว่าจะเลือกสายเป็นประเภทไหนเป็นเบอร์อะไรนะครับ ร้านเราก็มีให้เลือกทุกเบอร์เลย
ใช่ครับตั้งแต่ สิบ ถึง สิบสอง เลย
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเออแปดสิบ แปดสิบห้า เก้าสิบ เนี่ยมันจะต่างกันยังไงนะครับผม เดี๋ยวหลังจบคลิปนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ฟังเสียงของทั้งสองรุ่นเลยนะครับผม รวมถึง D'Addario รุ่นนี้ด้วยนะครับ อ่า ว่าแบบเออแต่ละตัวจะเป็นยังไงต่างกันยังไง ก็เข้ามาเลือกซื้อกันได้ทุกสาขานะครับผม แล้วก็ติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางเลยนะครับ สำหรับวันนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
ครับ